ดวลกันตัวต่อตัว สุ่มเพลงอัตโนมัติ ด้วยปุ่มเพียงปุ่มเดียว บรรจุซีดี
แรงจริง ๆ Sony W Series Sony จี อาร์ เอ็กซ์ พลังเสียง Hi-Fi Stereo สุดยอดพลังเสียงจาก Sony Hi-Fi
เผลอเป็นไม่ได้เลยนะ สายตาผู้ชาย
ใหม่ Nivea Whitening Deo โรลออนแรกจาก Nivea ที่ให้ผิวใต้วงแขนขาวเนียนนุ่ม Nivea Whitening Deo
คุณพร้อมหรือยัง แชมพู Clairol Daily Defense ปกป้องผมจากฝุ่นควัน น้ำกระด้าง การจัดแต่งทรงผม เพื่อการปกป้องผมสวยทุกสภาวะ Clairol Daily Defense
ฉันจะไม่ยินยอมให้กระทำสิ่งที่นำเราสู่สงคราม
ในที่สุดเราจะเปิดเผยฐานะต่อเจได เราจะได้ล้างแค้นแล้ว
ข้าทำได้แค่พิทักษ์พระองค์ไม่สามารถเข้าสงครามได้
ไม่ว่าจะมีผิวแบบไหนคุณคงอยากให้อ่อนนุ่ม แต่ค่า pH สูงๆจากสบู่เหลวทั่วไป อาจทำให้ผิวแห้งตึง ขอแนะนำครีมอาบน้ำผสมมอยส์เจอไรเซอร์จอร์นสัน pH ห้าจุดห้า ให้ความชุ่มชื้น และด้วยสูตรเฉพาะที่มีค่า pH เท่ากับผิวสุขภาพดีตามธรรมชาติ ผิวจึงอ่อนนุ่มสุขภาพดี ครีมอาบน้ำผสมมอยส์เจอไรเซอร์จอร์นสัน pH ห้าจุดห้า ผิวอ่อนนุ่มสุขภาพดีคือผิว pH ห้าจุดห้า
Maybelline New York
ขอแนะนำขนตาที่งอนงามน่าดึงดูดใจด้วย Wonder Curl Mascara ใหม่
งอนงามอย่างนี้แหละ น่าดึงดูดใจ
Maybelline สิ ที่ช่วยให้ขนตางอนยาวได้ขนาดนี้ด้วยแปรงปัดขนตาประสิทธิภาพสูง ดัดขนตาเส้นต่อเส้น Elastic Formula ทำให้ขนตายาวและงอนอยู่ตัว แม้ขนตาสั้นก็ยังได้ผล
ดวงตาสวยโดดเด่นอย่างนี้แหละ
Wonder Curl Mascara ใหม่จาก Maybelline
เรียกความมั่นใจกลับคืนมา Listerine Cool Mint ซอกซอนเข้ากำจัดแบคทีเรียได้ถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ให้ลมหายใจหอมสดชื่น Listerine Cool Mint เปิดปากเต็มที่มั่นใจเต็มร้อย
สิบตาเห็นร้อยมือคลำไม่เท่าหนึ่งลอง ส้มและองุ่นแดงไอวี่สองรสคุ้นลิ้น ราคาน่าลอง
เรารู้ว่าในความเหมือนย่อมมีบางสิ่งที่แตกต่าง โนเกียจึงดีไซน์โทรศัพท์หลากหลายรูปแบบเพื่อตอบสนองความต้องการในแบบของคุณ โนเกียสร้างสรรค์เทคโนโลยีที่สอดคล้องกับชีวิตคุณ
อ่ะ เก็บมาสิคะลูลู นะแต่เป็นงง งั้นไปซักผ้ากันไหม ง่ายกว่ากันเยอะเลย
Hitachi New Auto Twister ใหม่ ง่ายโดยระบบ Fuzzy Control สัมผัสเดียว
เครื่องจะคำนวณทุกขั้นตอนให้โดยอัตโนมัติค่ะ
สะดวกสุดด้วย เจ็ด โปรแกรมซักและประหยัดสูงสุด Hitachi New Auto Twister เรื่องง่ายๆของการซักผ้า และขอแนะนำสองถัง เจ็ด กิโลกรัมใหม่
เครื่องซักผ้าฮิตาชิ ปั่นแห้งทันใจ รีดได้ทันที ป๊อปเลือกฮิตาชิ
พบกับพัฒนาการเพื่อการปกป้องสมบูรณ์แบบที่ยาวนานจาก Colgate Total ใหม่ หลังการแปรงฟัน แบคทีเรียจะเริ่มสะสมตัวและเข้าทำลายเคลือบฟัน Colgate Total มีเกราะป้องกันแบคทีเรียยาวนาน สิบสอง ชั่วโมง ให้การคุ้มครองถึง สาม ประการ ปกป้องคุณจากโรคเหงือก ฟันผุ และกลิ่นปากได้นาน สิบสอง ชั่วโมง ใหม่ Colgate Total พัฒนาการล้ำหน้า ปกป้อง สาม ประการ ยาวนาน สิบสอง ชั่วโมง
นี่คืออัลบั้มที่รวมเพลงฮิตสุดร้อนแรงแห่งยุค Stop This is the Hit Album กับ สิบสี่ เพลงฮิตอย่าง Spice Girl Backstreet Boys นายวันวัน พร้อมอีกหลากศิลปิน วันนี้เทป ซี ดี วี ทู Records บี อี ซี Tero ซี บี ดี Music ร่วมสร้างความสุขสู่คุณโดย Closter Beer และ Pepsi
เอ้ย ไปไหนไปไหน เฮ้ยล้อเล่นน่ะวันนี้วันศุกร์นะเว้ย กบอยู่ไหมครับ ไม่อยู่เหรอครับ น้องออนเหรอคะ คืนนี้ว่างทานอาหารเย็นด้วยกันเปล่าคะ อยู่เชียงใหม่ ทอมเหรอ โทรกับบิ๊กด้วยนะ เหงาอ่ะ ขอสายกฤษดาครับ ขอโทษครับ
I'm so lonely.
แม่
ว่าไงลูก
เดี๋ยวพี่กลับบ้านแล้วนะครับ
ขับรถดีๆนะ
อย่าให้คนแรกที่รักคุณเป็นคนสุดท้ายที่คุณนึกถึง
อะไรคือการล้างหน้าที่ถูกต้อง ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ของผู้หญิงหมื่นคนคิดว่า
ใช้สบู่ล้างหน้า
เข้าใจผิด ปฏิวัติสู่การล้างหน้าที่ถูกต้อง
น้องสาวแต่งก่อนพี่สาว
พี่สาวทำไมดูอ่อนกว่าน้องสาว
เหรอคะค่ะใช่ใช่หน้าสวยมากเลย
สวยแต่ไม่มีแฟน
ระบบบำรุงผิวใหม่ Pond's Lighten and Renew Lighten ให้ผิวขาวขึ้นช่วยให้คุณดูอ่อนวัย Renew ฟื้นฟูสภาพผิวลดริ้วรอยให้คุณดูอ่อนวัยยิ่งขึ้น
จะหาแฟนได้ไหมคะเนี่ย
ตอบสองปัญหาความงามในหนึ่งระบบ Pond's Lighten and Renew
ขอแนะนำ Nivea Visage Tinted White Moisturizer ใหม่ ครีมเพื่อผิวขาวที่ช่วยเกลี่ยสีผิวให้กลมกลืนในทันที พร้อมสองเฉดสีเพื่อสาวเอเชีย
พร้อมแล้วสำหรับบทบาทใหม่ของชีวิต
ใหม่ Nivea Visage Tinted White Moisturizer
ครับพูดถึงอุปกรณ์เสริมก็ต้องแบตเตอรี่มือถือนิกเกิลแคดเมียมนิกเกิลเมทัลไฮไดรด์เราไม่พูดถึงกันละ พูดถึงลิเธียมไอออนทันสมัยแบบนี้อาจารย์มีไหม
โอ้คุณเดี๋ยวนี้เขาเล่นลิเธียมโพลิเมอร์กันแล้วดีกว่ากันเยอะทั้งเบาทั้งไม่ทำลายสิ่งแวดล้อมเนี่ยเทคโนโลยีล่าสุดของโลกลิเธียมโพลิเมอร์ก้อนแรกภายใต้เครื่องหมายการค้าคนไทย
หนึ่งในผู้นำอุปกรณ์เสริม Mobile from Advance
นี่สีเข้มทั้งรสทั้งกลิ่นชอบมากครับ
อืมกลมกล่อมดีนี่แหละค่ะถ้วยโปรดใช่ที่คิดไหมคะ
มอคโคนาแล้วคุณล่ะได้ลองหรือยัง
ถ้วยต่อไปก็มอคโคนาค่ะ
ตื่นเต้นที่สุดในชีวิตก็วันไป test หน้ากล้องนี่แหละค่ะ
คนต่อไปครับ
วันอย่างนี้แหละที่ต้องการความมั่นใจเต็มที่
ด้วย Resona Dry Stick ก้าวใหม่ของการปกป้องในรูปแบบแท่งแห้งทันทีที่ใช้
เดี๋ยวกลับมาพบกันในช่วงต่อไปค่ะอย่าเพิ่งหนีไปไหนนะ
ให้ผิวใต้วงแขนแห้งสบายมั่นใจตลอดวัน ใหม่ Resona Dry Stick
อย่าลืมหนึ่งขั้นตอนสำคัญหลังสระกับ Lavinus Treatment ชนิดสเปรย์ที่ไม่ต้องล้างออก
Lavinus เอ เอช เอ ซึมซาบสู่ทุกเส้นผมให้ผมนุ่มสวยจนคุณแปลกใจ
ขั้นตอนนี้สำคัญนะคะ
รวมฮิตเพลงละครช่องสาม วันนี้ทั่วประเทศ ซี วี ดี Music และ ยู เอ็น ไอ Corporation
ฝนกำลังจะตก ฉันไม่อยากฝนกำลังจะตกไม่ ฉันไม่อยากจะเปียกฝนกำลังจะตกฝนกำลังจะฉันไม่อยากจะเปียกฝนตกแล้ว ฉันไม่อยากฝนตกแล้ว ฉันไม่อยากฝนตกแล้ว
สดชื่นฉับพลัน น้ำดื่ม น้ำทิพย์
ก๋วยเตี๋ยวเรือไททานิกมาก
ก๋วยเตี๋ยวเรือป้าร้านนั้นไม่มีเรือนะหนูนะ แล้วอิ่มจัมโบ้ทำไมไม่แวะร้านเราเนาะ
ป้า มาใช้เรือง่วนเชียงดีกว่ามั้ง
ถ้าเป็นเรือแห่งความอร่อยต้องง่วนเชียง
ผมนุ่มสวยอย่างเป็นธรรมชาติ ด้วยแฟซ่าที่เปี่ยมคุณค่าบำรุงของน้ำผึ้งมะกรูด ว่านหางจระเข้ คู่ผมสวย คู่คนไทย แฟซ่า
ฟริสกี้อร่อยครบคุณค่าสารอาหารร้อยเปอร์เซ็นต์ ให้เจ้าเหมียวแข็งแรงปราดเปรียวแบบฟริสกี้
อืม อร่อย
ฟริสกี้อร่อยทุกรสปราดเปรียวทุกวัน
สดสดบนเวทีกับเพลงเพราะที่คุณชอบจากกรพิน ล้ำหน้าความสนุกกับนิกกี้ ซุปเปอร์คอนเสิร์ตอาทิตย์ที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายนนี้เที่ยงครึ่งเดอะมอลล์บางแค
อะไรคือการล้างหน้าที่ถูกต้อง ห้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ของผู้หญิงหมื่นคนคิดว่า
ล้างด้วยน้ำเปล่าสิคะดีที่สุด
เข้าใจผิด ปฏิวัติสู่การล้างหน้าที่ถูกต้อง
วิธีของคิวลีนคืนสมดุลให้หนังศีรษะชุ่มชื่นไร้รังแคสุขภาพผมดีขึ้น ด้วยสูตร Beauty Balance ปลอดรังแคจากในผมนุ่มสวยจดนอกเชื่อได้เลยคิวลีน
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องกลับมาอีกครั้งยิ่งใหญ่กว่าเดิมกับคอนเสิร์ตใหญ่ไลปอนเอฟครั้งนี้พบกับนีโน่จายสุมินและเทพโพงามรุ่งสุริยาตลกยาวอยุธยา แซมยุรนันท์และดารารับเชิญ พร้อมของรางวัลมากมายเพียงนำฉลากข้างขวดไลปอนเอฟเข้างานมีสิทธิ์รับรางวัลใหญ่อย่าลืมเสาร์ที่ ยี่สิบหก มิถุนายนนี้พบกันที่ควงประตูท่าแพจังหวัดเชียงใหม่งานนี้ชมฟรีครับคอนเสิร์ตใหญ่ไลปอนเอฟ
ลูกสาวใคร สวมเสื้อให ขี่จักรยาน มาดักคอยหน้าบ้าน อยากเจอหน้าเธอ อยากเจอหน้าหมา ฉันไม่ใช่คนเจ้าชู้อุ้มหมาตัว
เจ้าหมาน้อยเพลงรักน่าลุ้นจากหนุ่มเสียงใสใจดี สุบุญเลี้ยง อัลบั้มชิงช้าสวรรค์ ทุกแผงแล้ววันนี้ บลูสกาย เอ็ม จี เอ
สู่มิติใหม่แห่งโลชั่นผิวขาวชนิดแรกที่มีโอเล บี เอช เอ ลดริ้วรอยจุดด่างดำให้จางลงได้ ผิวไม่เพียงขาวแต่ขาวเกลี้ยงเกลาขึ้น ใหม่ Olay Renewal Lightening Lotion ผิวพรรณอ่อนกว่าวัยเราพิสูจน์ได้
ต้องออกแดดจัดๆทุกวันงานแบบเนี้ย ถ้าหยุดแดดได้นะผมคงไม่เสียขนาดนี้หรอก
แพนทีน Extra Treatment ชนิดซองแถบม่วง สูตรโปรวิตามิน บี ห้า เข้มข้น ผมเสียขนาดไหนก็สุขภาพดีขึ้น
ผมสวยสู้แดดจัดได้ทั้งวัน
อีกหนึ่งซองใหม่สำหรับผมเสียมาก แพนทีนแถบม่วง
หยุดแดดไม่ได้ก็ไม่เห็นเป็นไร
หนึ่งเดียวนั้นคือเธอไม่เพื่อไม่เหลือให้ใครเลย
ท่าน
ท่านผู้มีอุปการะคุณโปรดทราบ
เพราะฉะนั้นฉันจึงทรนง
ใช่ฟ้าบันดาล ให้เธอเป็นคู่ของพี่
พี่ครับ สิงหนืดยืดเหนียวเหนียวกินได้ต้องเคี้ยวเต้าส่วนเต้าอื่นเต้าเล็กเต้าใหญ่
มันพูดไม่ออก ไม่รู้มันเป็นยังไง ก็มันพูดไม่ออก เกือบช็อกเมื่อตอนรู้ตัว
เห็นเขาหล่อกว่าหน่อยเดียว